เมื่อเทพยูโรท่านหนึ่งเข้ามาเยี่ยมที่สำนักเรา งั้นเราก็ต้องมาประลองวิชากันสักหน่อย ปกติช่างกิจคิดขวางยูโรน่ะคิดยังไงครับ
ต่อให้เป็นยูโรหรือตัวธรรมดาผมก็จะคิดเหมือนกันก่อน นั่นคือการลบเสาที่ซ้อนกันอยู่
ยุคนี้ยุค 5G แล้วเขามีสูตรลัดรู้หรือเปล่า
ผมก็คิดแบบของผมมาตลอดอะอ่ะอันนี้
สมมติระยะที่ยูโรเลื่อนซ้ายสุดขวาสุด 3 เมตร
โอเคสามเมตรมีกี่เสา
สี่เสา
สี่เสามาคูณกัน
สมมติเสา 75 มิล
เจ็ดสิบห้ามิลนะครับ ก็คูณด้วยสี่
อ่า300 มิลก็คือลบสี่เสา
สามร้อย สามร้อยเหลือสองพันเจ็ดร้อย
โอ้เหมือนคิดชุดตลาดเลยเนาะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเราไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย ถ้าเราทำยูโร
สองพันเจ็ดร้อยก็หารด้วยจำนวนบาน ก็หาร
อ่า
3 ได้เท่ากับ 900จากนั้นเราต้องบวกเพิ่ม 2 เสา 2 เสาของ 75 ก็คือ 150 บวก 150 ก็จะได้เท่านี้ครับ ตัวเลขที่เราจะตัดได้ 1050
แล้วถ้าแบ่งสี่อ่ะแบบแบบกลางอ่า
เราติดต่าว่า 4,000 แล้วกันนะ เราก็มานับเสาที่เรามองเห็น มองเห็น 6 เสาแล้วก็ 6 เสามาคูณ 75 450 4,000 ลบ 450 นะครับ
ลบหกเสา
ก็จะเหลือ 3,550 หารด้วยจำนวนบาน หาร 4 ครับ เท่ากับ 887.5
บวกคืนสองเสาเหมือนเดิมเพราะเข้าสี่สิบห้า
บวกคืน 2 เสาใช่ครับ ก็ได้ 1037 ตัวเลขของขวาง
เลื่อนยูโร
อยากรู้ครับช่างเดียมีสูตรลับอะไร
มาถูกที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะบอกสูตรลัดให้ ปกติเราหารแล้วก็บวกคืนใช่ปะระยะ 3 เมตรใช่ไหม
ครับ
เราบวกอีก 2 เสาเสาละ 75
บวกสองเสา อ่าบวก
เป็น 150
ร้อยห้าสิบ
เสร็จปุ๊บหารจำนวนบานได้เลยครับ ก็คือหาร 3 ก็รวมเป็น
หารสาม
3,150 หาร 3 ได้ 1050คำตอบเท่ากันไหมครับ
อืม โอ้เท่ากัน สุดยอดเลย ทำงานมาเป็นสิบปี เพิ่งรู้
ทีนี้ถามคนทางบ้านลองคิดสูตรนี้ดูว่าไอทฤษฎีสูตรลัดกับสูตร basic อย่างช่างกิจเนี่ยมันจะได้คำตอบตรงกันไหมคอมเมนต์มาเลยว่าสูตรนี้ใช้ได้เปล่า